สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาวสวน นี่ดอกดินจะมาปลูกมะนาว นะครับ ปลูกเสบกครับ ส่วนกิ่งก็เป็นกิ่งพันธุ์ในสวนนี่แหละครับเป็น กิ่งพันธุ์ติดตอนไว้โดนแล้วครับ หลายเดือนแล้วครับผมทำคลิป การตอนขึ้นกันนะครับสำหรับมะนาวก็จะเอานาดินนี่แหละครับมาปลูก นาดินตรงที่ มีฟางมีหยังหมักหมมไว้โดนปีแล้วครับ สามสี่ปี นะครับฟาง ถึงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ เอาฟางมาไว้ ใส่กระปาบักหน้าไว้ ไก่เคียยังแน่ฝนตกใส่แน่ถือความร้อนแน่ก็ ย่อยสลายไปเราก็เอานาดินเราเนี่ยมาปลูก ก็จะปลูกลอยๆไว้จักหน่อยครับ เพื่อเติมฝุ่นปุ๋ยหมักนะครับ เหยียบลงกันดินสุดจักหน่อย มันเกินกลางจักหน่อยเนาะพี่น้อง นะครับเพื่อนเจ้าสวนก็ สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือมะนาวนั่นแหละครับ ใส่ลาบใส่ก้อยใส่ต้มใส่แจ่ว เขามีหลายเขาก็ขาย มีหน่อยก็ เฮ็ดกินนี่นะครับ ก่อนเขาสิปลูกเขาก็บ่ต้องรดน้ำนะครับ เขาค่อยตัดแต่งทรงผมเอาครับต่ำๆนี่เขาก็ตัดทิ้งเลยครับ ให้มันเป็นทรงผมด้านบน เพื่อเอาฝุ่นใส่ในโบกนะครับ แต่ว่าเสียที่ว่าสวนดอกดินนี่มันมีไก่ นะครับเลี้ยงไก่บ้าน ก็ ไก่นี่ก็จะมักมาคุยเคลียร์ นะครับ หันไปทางใดก็ได้เด้อเพื่อนๆ นะครับแล้วก็กบลาก ลากเขาจะวนอยู่ในโบกนี่แหละครับ ลากเขาจะวนอยู่ในโบก เวลานั้นเขาก็เอาฟางเอาหยังมากบ เก็บความชื้นนะครับอยู่ในโบกซีเมนต์นี่ เขาก็เอาไม้มาโพกกันไก่เคีย นี่ก็จะมีรากอากาศอยู่ ก็เป็นว่าเสร็จปลูกว่ายากแล้วครับปลูกมะนาว ปลูกง่ายครับ มื้อนี้จะปลูกสองโบกก่อนที่จะไปตัดหญ้าครับ ปลูกสองหลุม ขุดลงไปให้มันกึ่งกลางโบก กึ่งกลางเฮารดน้ำไปแล้วนะครับจึงค่อยปลูกนะครับดินที่ปรุงเนี่ย ตอนละ หลายเดือนแล้วครับเอาเลี้ยงไว้ในกระถาง นี่นะครับรากเต็ม ตั้งลงไปแล้วครับ ส่วนทรงพุ่มเขาจะหันทางใดก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวก เดี๋ยวผมอาจจะไปด้านทิศตะวันตก ให้ทรงพุ่มหนึ่งไว้ทั้งพุ่นเพราะว่าทั้งนี้จะเป็นผักหวานนะครับ เป็นพันธุ์เป็นพิจิตรนะครับ เป็นพิจิตร ถามว่าเปลือกหนาบ่กับบ่หนานะครับกับบ่หนาปานใด ขึ้นอยู่ความสมบูรณ์ของต้น ของอาหารที่เราเลี้ยงแล้วนะครับ ถ้าเราบ่ได้บำรุงปุ๋ยคอกมูลสัตว์หรือว่าพวก วัชพืชเศษหญ้าแห้งฟางแห้ง นี่แหละครับ ลงแล้วก็แล้วเลย นะครับบ่ได้ยาก ทางล่างนี่เราตัดได้นะครับ ตัดให้เป็นทรงพุ่มด้านบน เราแต่งกิ่งเลยนะครับ ถ้าเราอยากให้ติดโรคเราก็ลิใบออกให้หมดนะครับหนีบใบออกให้หมดเลย นะครับ เอาใบออกให้หมด แล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับท่านสิมีปุ๋ยหมักปุ๋ยหยังก็แล้วแต่ นะครับ ท่านจะมีปุ๋ยเคมี ท่านก็ใส่ได้นะครับ สิ่งที่ขาดบ่ได้นี่แหละครับ คุมความชื้น แต่เสียว่าไก่ครับไก่ สวนผมนี่ไก่หลาย อันนี้จะเก็บความชื้นได้ดี นี่แหละครับ ยามแล้ง รดน้ำครั้งหนึ่งก็ เต็มโบกนี่แหละครับเมื่อเต็มโบกเขาก็หยุด รดน้ำ สามมือสี่มือรดตัวหนึ่งก็ได้ ขึ้นอยู่กับความชื้นของดิน อยู่ในโบกนะครับ เขาก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละครับ เดี๋ยวด้านล่างผมจะเอากรรไกรมา ตัดออก นะครับตอนนี้ผมยังไม่ทันได้ เอากรรไกรมา ใบไผ่ผสมกับฟาง นะครับคุมความชื้น เดี๋ยวหางาใหม่มาทับมาเต็งไว้กันไก่นะครับ รดน้ำมักที่เฮามีนะครับ เดี๋ยวเปิดน้ำรดเลยครับ นี่แหละครับ อยู่นี่ก็ พวกไก่พวกหยังเข้ามาโคุยเคลียร์ นะครับเฮาต้องหางาไผ่มาปิดไว้ ปิดแล้วก็เอาไม้ทับไว้นะครับ ถ้าเฮาบ่เลี้ยงไก่ก็ หนึ่งเฮาก็มีเศษอาหารเนาะนะครับ เศษอาหารข้าวเย็นข้าวหยังจังซี่ นะครับเฮาก็มีหุงอยู่หุงกิน ถ้าเฮาย่านเป็นเชื้อราก็ ใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ผสมน้ำราดลดลงเงา เฮารดน้ำมื้อนี้เปียกแฉะแล้ว อีกสามมื้อเฮามาลด น้ำอีกครั้งนึงก็ได้ครับบ่ได้ยาก ครับการรดน้ำ ลูกใหญ่ได้ครับเพื่อนๆนะครับเป็นพันธุ์ที่ ผมชอบว่ามันลูกใหญ่นี่นะครับ แต่ละลูกใหญ่นะครับ เนี่ย ครับลูกจะโตๆจังซี่แหละครับ น้ำเยอะๆนะครับเปรี้ยวแล้วก็มีความหอมนะครับ อ่า เป็นพันธุ์แป้นพิจิตร ก็แป้นลำไผ่ก็มีอยู่ต้นหนึ่งแต่ ทำท่าจะตายเพราะว่าอายุเขาหลายแล้วนะครับสิบปีแล้ว ผมปลูกตั้งแต่ปีห้าเจ็ดนะครับ ปีห้าเจ็ดปีนี้ก็ หกเจ็ดแล้วเนาะเพื่อนๆ เต็มแล้วครับ เฮ็ดสวนก็เฮ็ดไปเรื่อยนะครับ จัดสวนใหม่นะครับรื้อป่าบักนาวออกก็ จะเป็นทุเรียน นะครับนี่ก็ปลูกสับวางต้นทุเรียน ทีนี้เราก็ได้บักนาวกินแล้วครับ ง่ายๆนะครับเห็นดินขาวๆซื้อต้นมะนาวแล้วครับนั่นจะเป็นโคกทุเรียนเมื่อวานผมเอาดินเขา นะครับสองต้น โคกละสองนะครับ แล้วก็จะปลูกอีก อ่าประมาณแปดต้นนะครับก็บ่มีพื้นที่ปลูกแล้วนะครับสวนหลังบ้านแค่นี้เอง นะครับ ก็ที่เห็นหลังคาอยู่นั่นก็คือคอกควายนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาปลูกมะนาวนะครับเฮ็ดสวนไว้ช่วงบ่ายๆนะครับอากาศก็ร้อนร้อนเพื่อนๆ เปิดน้ำใส่ก็บ่ต้องไปซีเรียสนะครับ อีกสามมื้อเราก็มารดครั้งหนึ่งนะครับ ในโบกซีเมนต์ เพียงแต่เรากันไก่ให้ได้นะครับ ซึ่งไก่เขาจะมาคุ้ยเคลียอยู่ตลอด ถ้าว่าบ่เผลอเขาก็มาเคลียร์นะครับ เราจึงคอยตัดแต่งทรงพุ่มนะครับ เพื่อจะเลี้ยงใบด้านบนนะครับ เมื่อเขา อ่า จากอาทิตย์หนึ่งเขาก็สามารถที่จะล่อปุ๋ยได้จะเป็นปุ๋ยเคมีนะครับ สูตรเสมอหรือว่าอินทรีย์เคมีหรือว่าปุ๋ยหมักก็ได้นะครับ ใส่จักกำมือหนึ่งนะครับ ใส่รอบวงซีเมนต์นะครับ ใส่รอบวงซีเมนต์เดี๋ยวรากเขาก็มาหาเองนะครับ เขาก็จะเริ่มเติบโตเร็วนะครับ พร้อมกับผลผลิตที่จะตามมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อต้นเขาอยู่ในวัยที่เหมาะสมให้ลูกดก เขาก็จะให้ลูกนะครับ ตลอดเมื่อเขาสะสมอาหารอยู่ในลำต้นใดเขาจะให้ผลผลิตไปเรื่อยๆ เป็นตลอดปีนะครับ ผมปลูกมาสิบปีนี้มะนาวบ่เคยว่าว่างเว้นที่จะหน่วยนะครับ จนต้นเขาโทรมนะครับ ที่เขาอยู่ได้ก็เพราะว่าผมเอาฟางมาใส่นะครับ หนาหนานะครับ ใส่ความหนาของฟางที่เอาลงนี่นะครับ สูงเคียงหัวเข่าแต่สักระยะหนึ่งเขาก็ถืกฝนถืกอากาศร้อนกรอบผุยุ่ยลงไปนะครับ ไก่คุ้ยเคลียก็เฮ็ดให้เป็นปุ๋ยทางดินที่อุดมไปด้วยธาตุอาหารนะครับ เขาก็เลยอยู่ได้ถึงสิบปีนะครับ ส่วนวงบ่อนะครับ ผมบ่ได้ปิดตูดนะครับ เพื่อให้รากเขาลอดออกมาหาอาหารด้านนอกนะครับ เพราะว่าไม้ตอนนี้จะบ่มีรากแก้วนะครับ เป็นพืช ถ้าเฮาต้นตอนของเฮานี่จะบ่มีรากแก้วนะครับ มะนาวบ่คือเพาะเมล็ด ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม เข้ามาให้กำลังใจโดยดีตลอดมาพ้อกันคลิปใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้ย แดดมาฮ้อนแท้เนาะ